สวัสดีครับท่านผู้ที่มีใจรักในการเกษตรทุกท่านครับวันนี้บ้านสวนทำมือจะพาทุกท่านมาดูปัญหารากเน่าที่พบในสวนของบ้านสวนทำมือนะครับ ครับเป็นลักษณะของรากสีดำๆแบบนี้นะครับไม่โตแคระแกรนนะครับเกิดจากปัญหาของวิธีการง่ายๆนะครับหนึ่งอย่าเพิ่งท้อใจนะครับสำหรับมือใหม่ ก่อนอื่นรบกวนท่านกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปของเราที่เราลงไปใหม่ๆนะครับ ก็ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับ ปัญหาที่พบเป็นปัญหาคลาสสิกสำหรับการปลูกผักไฮโดรโปนิกในกล่องโฟมและก็เป็นปัญหาในการปลูกผักช่วงหน้าร้อนนี่เลยนะครับก็คือปัญหารากเน่าครับ รากเน่าของเขาจะเป็นยังไงครับเป็นลักษณะของรากสีดำๆแบบนี้นะครับ รากของเขาจะมีสีดำ ตรงนี้มันจะเน่าแล้วนะครับมันคือเน่าแล้วเนี่ยรากสีดำๆพวกนี้นะครับ อันนี้เขาเคยประสบปัญหารากเน่ามาก่อนแล้วก็ มีการ ฟื้นฟูสภาพขึ้นมาจึงมีรากขาวๆงี้ขึ้นมานะครับก่อนหน้านี้ก็คือเป็นรากสีดำแล้วก็ต้นจะไม่โตแคระแกรนนะครับใบก็เริ่มเหลือง มีโรครุมเร้าเยอะนะครับเพราะว่าเหมือนคนที่ไม่สบายก็จะมีโรคตามมาเยอะแยะมากมายนะครับ ทีนี้ ปัญหาของเขาหลักๆเลยนะครับรากเน่าเนี่ยเกิดจากปัญหาของความร้อนในโรงเรือนที่มากนะครับ อากาศที่ร้อนทำให้น้ำอุณหภูมิน้ำที่อยู่ในกล่องเนี่ย ก็มีอุณหภูมิที่สูงไปด้วยนะครับ ในช่วงกลางวันก็สูงมากนะครับแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือเมื่ออุณหภูมิสูงแล้วเนี่ย ค่า อี ซี ในน้ำนะครับ มีความเข้มข้นที่สูงด้วยก็ทำให้เขาเกิดปัญหารากเน่าด้วยได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับคนที่ไม่มีค่าวัดนะครับอย่างผมก็ไม่มีค่าวัดค่าน้ำก็คาดว่าน่าจะเป็นของความเข้มข้น มีค่า อี ซี ที่สูงเกินไปหรือค่าน้ำอะไรที่มันสูงเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องปรับตรงนี้นิดนึง ขั้นตอนวิธีการง่ายๆนะครับในการดูแลเขาหลังจากที่เกิดปัญหาแล้ว เราก็นำเขานี่แหละครับ ไป ให้เขาได้กินน้ำเปล่า จัดการรากที่ดำๆนี่ออกนะครับลูบๆออกเขาก็หลุดออกง่ายๆนะครับไม่ยากหรอกครับ แล้วก็ลองเอาไปแช่ในน้ำเปล่าดูสักวันสองวันแล้วค่อยนำเขากลับมา ในรังเดิมนะครับแต่ว่าเราก็ต้องเติมน้ำเปล่าไว้ในรังนะครับ เดี๋ยวน้ำแบบนี้เราก็เติมน้ำเปล่าเข้าไปเพื่อให้ค่าปุ๋ยเนี่ยมันเจือจางลงนะครับเป็นวิธีง่ายๆบ้านๆเลยไม่ต้องใช้เครื่องวัดเครื่องมืออะไรในการวัดมากมายเลยนะครับ มีปัญหาแล้วก็แก้ไปถ้าเกิดได้เราก็ โอเคไปเพราะว่าหน้าร้อนเนี่ยปลูกยากอยู่แล้วครับถ้าเป็นหน้าหนาวปัญหาพวกนี้จะไม่ค่อยเกิดนะครับถ้ามันเกิดแสดงว่าเป็นที่ค่าของน้ำต้องหาเครื่องมือมาวัดแล้วแต่ถ้าแก้ปัญหาแล้วสามารถฟื้นฟูสภาพกลับมาได้นะครับน่าจะเป็นปัญหาเรื่องของความร้อนอย่างเดียวแล้วก็ความเข้มข้นของปุ๋ยอย่างที่ว่านะครับก็เมื่อเจือจางเนี่ยผมก็เริ่มเจือจางน้ำนะครับน้ำปุ๋ยนะก็เติมน้ำเปล่าอย่างเดียวมาตั้งแต่อายุเขาประมาณสามสิบวันก็เติมน้ำเปล่าอย่างเดียวเลยครับเขาก็ฟื้นฟูสภาพร่างเขากลับคืนมาได้นะครับอันนี้ใช้เวลา ก็เป็นสิบวันอยู่นะครับ บางต้นก็ยังยังไม่ได้ กลับมานะครับ ซึ่งเดี๋ยวเขาก็ค่อยๆ ฟื้นฟูสภาพ กลับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็ใจเย็นๆนิดนึงอย่าเพิ่งท้อใจนะครับสำหรับมือใหม่ผมก็มือใหม่นะครับ ไม่ได้ปลูกไว้ขายครับปลูก เล็กๆน้อยๆเอาไว้รับประทานในครัวเรือนนะครับเพราะฉะนั้นมีปัญหาอะไรก็แก้ไป อาจจะงามบ้างไม่งามบ้างนะครับมันก็พอที่จะได้ทานกัน เรื่อยๆนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ รบกวนท่านกดติดตามนะครับเดี๋ยวเราจะมีคลิปใหม่ๆเดี๋ยวเราจะลงผักกาดแก้วเราจะลง ผักสลัดอื่นในรุ่นอื่นบ้างมาให้ท่านได้รับชมกันนะครับตอนนี้ก็เตรียมเพาะ ผักที่จะลงในแปลงในดินนะครับแล้วก็เตรียมแปลงไว้เรียบร้อยแล้ว ทั้งที่ดินแล้วก็ที่ในบนแคร่นะครับแล้วก็ที่เพาะ รุ่นใหม่นะครับเป็นผักกาดแก้วก็ เพาะไว้แล้วเดี๋ยวก็จะมาลงกล่องปลูกกันนะครับ รบกวนท่านกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆเนาะกดถูกใจก็ได้นะครับ เราก็จะได้มี ผักรับประทานในครัวเรือนนะครับอยากให้ท่านได้ลองปลูกดูสำหรับมือใหม่ ไม่ยากเกินไปนะครับปลูกง่ายๆ ทำง่ายๆนะครับ อันนี้ก็จะเหี่ยวๆหน่อยเพราะว่ากลางวันนะครับตอนนี้ตอนเที่ยงพอดีเลย อยากให้ท่านได้ลองปลูกดูนะครับผักปลอดสารพิษไว้กินในครัวเรือนครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ